แล้วก็ คาปูชิโน่ได้มาเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวลองมากินดู แล้วก็รอขนมสั่งขนมไป2ชิ้น เดี๋ยวเขาดูหน้าตามันเป็นยังไง สุดยอดพี่ ตกน้ำไปเลยพี่ โอเค สวยงาม สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง ตามอำเภอใจ by BN Channel นะครับ วันนี้เรามาที่จังหวัดราชบุรี มาที่คาเฟ่อีกหนึ่งแห่งที่ สายคาเฟ่ต้องมานะครับ เป็นกระท่อมอินทรา ดูบรรยากาศโดยรอบนะครับ ถือว่าสวยงามมาก เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันว่า
ให้ดูแล้ว
ข้างในนั้นมีอะไรกินบ้าง เห็นเขาว่าขนมว่าอร่อยทีเด็ด แต่กาแฟ ไม่รู้ เดี๋ยวลองไปดูกันไป ดูครับ เขามีการปลูก ผัก ปลูกต้นไม้ แล้วก็ ดูบัวครับ สมบูรณ์มาก สมบูรณ์สุดๆ ดูแลดีมากบัวดูครับป่ะ แม่เรียกแล้วครับป่ะ แม่บอกเร็วเร็วเร็วหน่อยพวกมึงอ่ะเร็วเร็วหน่อย ไปไป แม่บอกมึงชวนกูมา แล้วทิ้งกู
ไหนพี่โบ๊ทหันมาดิยืนเฉยๆเลยถ่ายรูป หนึ่งสองสาม
นี่บ้านเรามีเหมือนกัน
เออแต่ว่า
แต่บ้านเราตายไปแล้ว
เนี่ยต้อง
ไม่ได้รดน้ำ
ปลูกใหม่
ดูยอดไหม ทางขึ้น แล้วก็มีอ่างล้างมือ อ่างล้างมือให้ตลอดเลย ส่วนอันนี้คืออ่างล้างหน้านะ ไม่น่าใช่นะ นี่จะดีไซน์แบบหนึ่งครับ อ่างล้างมือจะสูงกว่าอ่างล้างหน้านะ อ่างล้างหน้าจะมี3อ่าง นี่ดู พ่อกับแม่
ยืนดิ
พ่อกับแม่ แล้วบอกหิวกาแฟดูครับไปนั่งดูบรรยากาศเนี่ย เดี๋ยวไปถ่ายรูปกันก่อนป่ะ
สวยมากเลยค่ะทุกคน มีโอกาสต้องแวะมา โหคนไม่มีแบบไอ้นี่เลยอ่ะ โอ้ยดูดิสวยเนาะ ลมเย็นน่ะ
ระวังนะโบ๊ทหงายท้องไปตาย 1 2 3 4 นี่เห็นไหม อันนี้เป็นอ่างล้างหน้านะครับ อันนี้สำหรับเด็ก สำหรับ เด็กโตแล้วก็ผู้ใหญ่ เดี๋ยวเรามาล้างหน้ากัน มันมีเก้าอี้อยู่เขานั่งกินอยู่ ไปดูห้องน้ำ เดี๋ยวมานี่ก่อน นั่งข้างในปะข้างใน
ถ้าเย็นๆนะสงสัย
มันจะละเอากาแฟอะไร
เอา
นั่งก่อน
หน้านั่งไหม
ใช่มีเยอะแยะ
นี่เหรอ ไปคิวก่อน
ตรงนู้นก็มีตรงนู้นเฮ้ยตรงนู้นร่มไหมเฮ้ยดูดิ
ใจเอาอะไร
ตรงนี้
ใจเอาอะไร
นั่งป่ะ ร่มอยู่นะ
ตรงนั้นเหรอมันมีที่วางขนมอ่ะ
นี่ไงเก้าอี้ ไม่มีที่พิงอ่านเดี๋ยวจะหาที่ แม่บอกเอสเปรสโซ่เย็นชานมปั่น เดี๋ยวเดินไปดูข้างในป่ะมีอะไร เอสเปรสโซ่เย็น
สวัสดีค่ะกระท่อมอินทายินดีต้อนรับค่ะ
ครับ
เชิญค่ะ
เอา เอสเปรสโซ่เย็นครับ
เอสเปรสโซ่เย็นนะคะ
แล้วก็ชานมปั่นครับ
ชาเย็นใช่ไหมคะ
ชาเย็นปั่นครับใช่
ได้
เนื้ออะไร
เอสเปรสโซ่เย็นหนึ่งชาเย็นปั่นหนึ่งรับขนมทานเพิ่มด้วยไหมคะ
คาปูเย็นครับ
ชานมเย็น
ชา นะคะชาไทยเย็นปั่น
ชานมเย็น
เพิ่มเป็นคาปูชิโน่เย็น
ปั่นแล้วปั่นแล้วเย็น
เอาเย็นเอาเย็น
แล้วก็เพิ่มเป็นชาไทยเย็น ก็คือปั่นหนึ่งเย็นหนึ่งครับแล้วก็เอสเย็น
เย็นหนึ่ง
แล้วก็ คาปูเย็นเป็นสี่แก้วครับผม
คาปูเย็นนะคะเป็นสี่แก้วค่ะทั้งหมด335 บาทค่ะลูกค้าสะดวกชำระเป็นพอดียอดเลยไหมคะพอดีหนูไม่มีเหรียญทอนเลยค่ะขอโทษด้วยนะคะหรือว่าเป็นสแกน
อ๋อ ครับ 303
QR code ตรงนี้ก็ได้
เอาสแกนก็ได้
ขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะคะ
ครับผม สวยงามเลย
นี่เข้าห้องน้ำเขาจ๋าไหม
ห้องน้ำไปไหน
ห้องน้ำ ดำๆเห็นป่ะนั่นแหละ
อ๋อลงไปดิ นี่ครับอันนี้ของพ่อ ชาปั่น อันนี้ของนุ้ยชาธรรมดา เอสเปรสโซ่
มากันเต็มเลย
แล้วก็ คาปูชิโน่ได้มาเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวลองมากินดูแล้วก็รอขนมสั่งขนมไป2 ชิ้นเดี๋ยวเขาดูหน้าตามันเป็นยังไง แล้วก็แดก อ้าว กิน นี่ของแม่จ๋าคนก่อนนะ คนก่อนเพราะว่านมอยู่ข้างล่างอันนี้ของนุ้ย อันนี้ของพี่ นั่ง แดก เดี๋ยวรอเสียงเตือน ขนมมาแล้วครับ อัลมอนด์ อันนี้ ช็อกโกแลต อันนี้ อันมอนด์ ได้มาแล้วหน่อยเดี๋ยวจะแดก เฮ้ย กิน อ้าวตักเลยกินเลย2 3อ้าวแดก เป็นไงครับ เป็นไงอร่อยป่ะอร่อยป่ะอร่อยป่ะยกมือด้วย นี่ฮะดูเลยฮะ ชิฟฟ่อน
ไม่ได้เยอะ
แดก
กินได้แล้วเธอมัวจะถ่ายอย่างเดียว
อร่อยป่ะอันเนี้ยอร่อยป่ะอันนี้
อร่อยค่ะเยี่ยม
พริกหน้า
เข้มข้น แต่มัน ลองดูกูชงเยี่ยมกว่า นุ้ยตัดป่ะเนี่ยไม่จ๋าพูดนะ ไม่ตัดคำออกเปล่า
เดี๋ยวมัน ตัดไม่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 ตัด
อย่าตัดนะ โฆษณาร้านลูกชาย หนูก็มากันเป็นพวกกันน้อยไปถ่ายรูป
ดูหลอดขยะเขาทำดิเขาเอามา โหดูหลอดปั่นป้าดีหลอดใหญ่เบ้อเร่อเลย
ใหญ่
เหมือนหลอดไข่มุกอะ
อืม
เหมือนหลอดชาไข่มุกอะ นี่แต่พ่อชอบนะพี่จ๋า
อันนี้นึกว่าความหรือจริง
เนี่ ยพี่โบน่าจะทำแบบเนี้ยเป็นตัวหนังสือ
จริงปองหาเนี่ย
เก๋ นะเก๋เก๋
เออ
ชอบ
เออเนี่ยอันเนี้ย
อันนี้เราต้องจ้างเขาใช่ไหมจ้างเขาเพ้น
ไอเนี่ยกินอร่อยเนี่ย ตรงเนี้ยโอ้โหเนี่ย
นี่เขาก็อันนี้กระท่อม
อยากกินอร่อย
อินทา
เนี่ยกินอร่อยเนี่ย
ให้พี่ชายด้วยเอานิดนึงลองนิดนึงนิดนึง
มันเป็นไรแกะไม่ได้แล้วเอาชิ้นนั่นละ
เอาไปเลย
เออ
นึกว่าจะเอาช็อกโกแลตอร่อย
บด
มา
เนี่ย
เหมือนเม็ดแตงโมอ่ะ
อร่อยนะ
เออใช่
อร่อยจังเลย
ต้มเทียมดีกว่า อย่างนี้พอนั้นแล้วก็ ลมพัดลม
อืม
เขาถ่ายรูป หลบก่อน เราต้องมีมารยาทให้เขาถ่ายเขาอยากจะได้ฟิลวิวดี ดูนะครับดูโต๊ะนั่นครับ กำลัง diet อยู่ฮะดูฮะ
ใจนี่ของเรา
เห็นยัง
โอ้ย <laughs> ดึงมา ทำไม
diet diet ได้แล้ว diet โอ้ตรงนี้ก็สวยนะ
เดินไปแล้ว
น่านั่ง นี่นะครับ หลังจากที่เรา แดกกันมาแล้ว ตอนนี้ถึงเวลายืดเส้นยืดสาย กระท่อมอินทาคาเฟ่นี่มี
พื้นที่เยอะมาก
มุ มถ่ายรูปแต่ละมุมนี่ถือว่าแบบ สวยๆทุกมุมเลยแต่ผมคิดว่า ถ้ามีโอกาสก็จะมาอีกเพราะว่า มาช่วงค่ำๆเย็นๆหน่อยสัก 5-6 โมงเย็นน่าจะดีฮะ ดูแล้วไป อันนี้สะพานอะไรรู้ไหมครับอันนี้ก็เรียกว่าสะพานลิง
เนี่ย
ลิงจักจัก ดุง อ๋อ ที่เราซื้อกาแฟข้างบน ครบ300 บาท น่าจะนั่งไอ้นี่ฟรีเพราะเมื่อกี้พี่เขาบอกมา เอาบิลมายื่นได้ เมื่อกี้เขาพูดมา
<laughs>
มาดูกัน เพื่อนพาเพื่อนดูข้างล่างมี ท่าน้ำด้วย
ก็นี่ไง เดี๋ยวเราลงไปถ่ายรูป
นะครับ ตรงนี้ก็ ท่าน้ำเอาไว้เวลาแบบพวก สัตว์น่ารักน่ารักมาพวกจระเข้พวกอะไรพวกนี้มาแล้วก็ป้อนกาแฟป้อนขนม นะครับมีเรือด้วยเรือใบ นะ ถือว่าโอเคนะมีให้เลือกเขาจะมีให้เป็น adventure หน่อยให้เลือกว่าเราจะเอาเรือใบ หรือว่าเรือพาย หรือว่าเรือแคนูได้หมดนะครับแต่เมื่อกี้ทั้ง นี่ดูบรรยากาศถ้าเดินจากตรงนี้นะครับหันหน้าเข้าไปที่กระท่อมคาเฟ่จะเป็นอะไรที่สวยงามเลยนะดูดีๆอ่ะ เห็นไหมครับ เห็นไหมเห็นไหมสวยเลย
เอาฟ้าเดินมา
สวยเลยเห็นไหมครับ ถือว่าสวยเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวเรามาถ่ายตรงนี้มาดูตรงนี้ครับ
เออถ่ายรูปให้ป้าดิ
ดูแล้วเดี๋ยวลงไป
นี่แม่จ๋ามาดูมาถ่ายรูปกัน ทางมา
สุดยอด นะครับ เท่าที่ดู
ป้านั่งฟรีมาระวังนะ
ไประวัง ดูครับ ปีกระวังระวังระวังยอกระวังยอก
โอ้โห
ไม่ต้องนั่งไม่ต้องนั่งไม่ต้องนั่ง
ไอ้อุ้ม ไหนหนูนั่งดูดิ
นี่เขาให้ปีนในนี่
เออนี่เขามีที่ให้
ไม่อย่าไปนั่งเลยเดี๋ยวมันหงายท้องลงไปปะเขา
ไม่เขามีที่รัดเอ้ยเขาให้ที่รัดตัว
ไม่นั่งไม่เป็นไร
ระวังระวังขาแข้งอายุเยอะแล้ว
สลีปเขา
หักไม่หัก
ระวังระวังหัก น้ำหนักเราเยอะนั่งเฉย
เอามืออีกหนึ่งจับมือหนึ่งจับ
เออ อ่ะ
พี่วดเอาเก้าอี้ออกเลย
ไม่ต้องออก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 
หนึ่งสองสาม
ดูฮะ อันนี้เหมาะสำหรับอายุ 60 ปีขึ้นไปนะครับ ไม่ใช่เหมาะกับเด็กนะครับ
ได้แล้ว
อันนี้ 60 ปีขึ้นไปถึงจะเล่นได้นะตรงนี้นะ ขอเชิญเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคุณลุงป้าคุณน้าคุณอานะครับ อายุ 60 ปีสามารถมาเล่นตรงนี้ได้นะครับผม เพียงท่านซื้อกาแฟ1แก้วหรือ2แก้วหรือ3แก้วก็ได้ครับ อายุ 60 ปีสามารถนั่งเล่นได้นะครับ
อ่ะหนูขึ้นดูดิ
อย่าขึ้นเลยครับ เดี๋ยวหงายท้องครับ เชื่อเถอะ
เอากินได้กินได้ เนี่ย
เออลืมอ่ะพี่บัวน่าจะถอดแมสถ่ายตรงเนี้ย
ฮะ
ถอดแมสได้ค่ะ
อ้าว
ลืมถอดนะ
ป้านั่งเลย
ถอดแมส อ่ะหนึ่ง หนึ่งสองสาม
เดี๋ยว
เห็นไหมไว้หลังก่อน
หนึ่ง หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม อีกมุมหนึ่ง หนึ่งสองสาม
ให้แม่จ๋ามาแม่จ๋ามานั่งนี่ นั่งเลย
ต้องอุ้มขึ้นไหมคะ
ต้องให้มันเห็นวิวไกลๆป่ะหนุ่ยถ้าอยู่อย่างนี้มันจะไม่ค่อยรู้หรอก
เห็นต้องอย่างนี้แหละ นี่ไง พี่จ๋ามองกล้อง หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
จะทำอย่างนี้แหละ ทำมือ
ทำมือยังไงได้อย่าเหมือนลุงตู่นะลุงตู่นี่ไม่ถ่ายเลยนะ
หนึ่งสองสาม
โอเครู้เรื่อง
หนึ่งสองสาม
ต้องอย่างนี้
ไม่ให้มันไม่ค่อยอยากให้มันเห็นในองค์ประกอบรวม
ปีนขึ้นไปข้างบนก็ได้นะข่าวค่ะ อ่ะ
อ่ะไม่ได้นะ
เอาหน่อยไป มีฮะ เดี๋ยวให้ดูได้ไหมอยู่ในนี้ เพราะว่าพี่เขาบอกว่าให้มาที่นี่ เดี๋ยวนั่นเลยนะไม่อยากเลย
เล่นไลน์ละ
เดี๋ยวนะนี่ครับ เล่น ชิงช้านะครับ ดูครับเวลาซื้อของครบแล้วก็เอาบิลมาแลกเล่นได้อ้าวยาวๆเลยพี่แรงๆเลยพี่ มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดพี่ยาวๆเลย
อุ้ย
จับดีๆจับดีๆโอเคครับ
ไม่เป็นไรหล่นไปก็โดนน้ำไง
ยาวๆยาวๆพี่ เอายาวๆเลยพี่ยาวๆเลยครับ
เฮ้ยสนุกดี ตรงเนี้ยโคตรเสียวเลยอ่ะเนี่ยตรงเนี้ย
โอเคสวยงามครับ
อีกทีนึง
แป๊บนึงนะพี่อีกทีนะเดี๋ยวผมถ่ายวิดีโอก่อน อ้าวนี่ครับ
เหมือนเรากระโดดร่มเลยอ่ะ
สุดยอดพี่ตกน้ำไปเลยพี่ โอเค สวยงาม นี่ครับโอเค สุดยอดครับ เดี๋ยวมาค่อยๆค่อยๆค่อยๆแถมนี่แถมพี่บอกแถม
เดี๋ยวรอให้มันชะลอนี่เองเหรอ
ใช่ใช่เดี๋ยวมันค่อยๆนี่เอง
ไม่เดี๋ยวพี่เขาวิ่งตกน้ำ
<laughs>
ก็ค่อยๆเบาเด็ก
สุดยอด
บดไม่นั่งใช่ไหม
ไม่นั่ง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 
<laughs> เดี๋ยวขาไม่ดี
ขา มันเจ็บอยู่
เออขาเจ็บอยู่
เดี๋ยวเผื่อมันผิดจังหวะ ไม่ได้กลัวนะ สบายชอบด้วย เดี๋ยวเอาบินให้พี่ก็ดู
เหมือนอารมณ์แบบ โดดร่มเลยเนาะ
นุ้ยถือไว้
ขอบคุณค่ะ
หันมาจะได้บอกโปรโมท นี่นะครับเวลาเราซื้อสินค้า เราก็จะเอาบินนะครับมานั่งฟรี โอเคมันต้องมีสแตมป์แดงใช่ไหม
ใช่ครับ
ถึงจะนั่งได้ไอ้ผมต้องเก็บไปเลยเหรอ
ใช่ครับผมเก็บ
อ๋องั้นผมขอถ่ายรูปนิดนึง พอดีผมจดอันนี้ไว้อยู่ โอเคครับผม ไป ไปไม่อยาก
อืม อ่าหนุ่ย
ป้าไม่มานั่งอ่ะ
<laughs> ไม่เอาอ่ะ เสียวเสียวแกแต่แกไม่กลัวหรอกแต่ว่ากลัวแกหล่น
นุ้ยไม่นั่งแล้ว เนี่ย ตรงก็ไม่ต้องอ้อม นี่ไงรถไม่จ๋า <laughs> อ๋อห้ามผ่าน
หืม
ห้ามผ่าน
อ๋อยังไม่เสร็จไง
นั่งถ่ายรูปมาละไม่จ๋าตรงนี้
หืม
ถ่ายให้มาเดี๋ยวถ่ายให้มาเดินมาแล้วไหนเดินมาแล้ว
อืม ว่าไหน
เฮ้ยนุ้ยสวยว่ะตรงนี้
ดอกไม้สีแดง
สวยเลยว่ะ ถ่ายให้แม่จ๋าก่อน
ไหนไม่รู้จะนั่งตรงไหนดีอะ
นี่ตรงนี้ก็ได้
นี่ไปจากนั่งบนนี้เลย
ฮะ
นั่งแล้วหันหน้ามา
นี่นะ
นี่ยืนด้วยกันเลยลองติดกันเลยแล้วก็เพราะว่าชื่อร้านอยู่ข้างบน สำหรับวันนี้นะครับ กระท่อมอินทรา คาเฟ่ราชบุรีนะครับ เราได้กินอิ่ม แล้วก็กาแฟใช้ได้ ชานมชาเย็นชาไทยใช้ได้ พ่อกับแม่อิ่มเต็มที่นะครับเราก็ เดินนำหน้าแล้วต้องใส่รีบ นะ ดูครับ เราก็ วันนี้นะครับถ้ามีโอกาสเราก็จะไปหาร้านคาเฟ่ที่ สวยๆงามๆมา ให้ดูอีก แล้วก็จะไปลองกินคาเฟ่ต่อไปจะเป็นคาเฟ่ไหนแต่ว่าอีกทีนะครับเพราะว่า คืนนี้เราจะต้องไปนอนที่สวนผึ้งนะครับ แล้วก็ ถ้าขากลับแถวนั้นมีคาเฟ่ไหนที่ ถูกใจก็ จะไปกินอีก นะครับ ตามมาครับ เดี๋ยวเรากลับ ไปที่พักนะครับ หลังจากทำภารกิจเสร็จแล้ว พ่อแม่ชอบเราก็โอเค นะครับ ส่วนเราก็ชอบไหมเราก็ชอบนะเพราะว่าเท่าที่กินมาก็ อร่อยเลยแหละ ใช้ได้เลย ขนม แล้วก็พวก กาแฟชานมชาไทย ถือว่าโอเคเลย จริงๆมันจะมีที่ถ่ายรูปมีห้องน้ำอะไรเยอะนะตรงนั้นน่ะแต่ว่าเราไม่ได้ไปแล้วเดี๋ยวเราต้องรีบไปที่พัก เห็นไหมครับมีไอ้น้ำมีอะไรทุกอย่าง นะครับ นี่ขนมเดี๋ยววันหน้าเราจะมาลองขนมแบบนี้ พอดีเมื่อกี้ไปลองมาแล้วก็คิวมันเยอะก็เลยไม่ได้กิน นะครับ ไป มันยึดบัตรไปเลย <laughs> เออ
อ๋อ อ๋อ เก็บไว้ไง
แต่ว่าพี่ถ่ายรูปแล้วเก็บไปแล้ว
ว่าจะไปเก็บเพื่อเป็นไอ้นี่ไง
เพื่อดูว่ากี่คนกี่คน
ไอ้นี่ไงคนที่เขาว่าเนี่ยเขาเป็นยอดของเขาอะ
แล้วก็ไปเบิก สำหรับวันนี้เท่านี้ก่อนเดี๋ยวเราไปไหนต่อ ว่ากันอีกทีครับ